สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีกันนะคะทุกคน นี่ค่ะก่อนอื่นเราต้องมาต้มน้ำร้อนกันก่อนเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำร้อนเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะทำมาม่าเผ็ดเกาหลีเป็นห่อสีชมพูนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาม่าเผ็ดห่อสีชมพูนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรสชีสนะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราแกะออกมาแล้วเราก็จะเอาเส้นมาม่าลงไปลวกก่อนเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะห่อสีแดง แล้วสีชมพูนั่นก็จะเป็นผงชีสนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขาไม่ได้เรียกน้ำจิ้มเขาเรียกน้ำซอสนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็เอามาม่าลงไปลวกเลยค่ะ พอลวกเสร็จแล้วเราก็เอาไปสะเด็ดน้ำนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนี่ค่ะ เรากำลังจะมาผัดค่ะทุกคน มันจะได้เข้มๆข้นๆ จะได้รสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคน เพื่อความกลมกล่อมนะคะทุกคน ใส่เนยลงไปนิดหน่อยมันจะได้หอมๆหน่อย นี่ค่ะ ใส่เนยลงไป ให้หอมนิดหน่อยเราก็เริ่มใส่แฮมนะคะทุกคน แฮมหรือว่าเบคอนก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบคอนนะคะทุกคน แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆให้มันเป็นแบบเส้นเหมือนกันกับราเมงเลยนะคะทุกคน ให้เป็นเหมือนแบบมาม่าเกาหลีจะได้เข้ากันง่ายๆอะไรประมาณนั้น ผัดไปให้หอม อันนี้ก็จะเป็นไอ้ไส้กรอก อันนี้มันไส้กรอกญี่ปุ่นนี่มันก็จะเป็นคล้ายๆลูกชิ้นปลาบ้านเราอะทุกคน ไส้กรอกลูกชิ้นปลานะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็ผัดไป ผัดกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็เริ่มนี่ค่ะใส่เส้นลงไปเลย เส้นที่เราลวกไว้ตะกี้นะคะ เราก็ผัดเลยค่ะตอนนี้ให้หอมๆนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นไข่ขาวนะคะทุกคน ไข่ขาวร้วนๆจ้า นี่จ้า ผัดไปเลย กลิ่นหอมมากนะทุกคน เบคอนชีสแล้วก็เส้นราเมงนะคะทุกคน แล้วก็เริ่มใส่ซอสกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็แล้วแต่คนจะชอบเผ็ดคนชอบไม่เผ็ดนะคะทุกคน ถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่ได้หมดเลย แต่ถ้าใครที่แบบกลัวมันเผ็ดไปก็ใส่สักครึ่งซองก็ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะโรยด้วยผงชีสยั่วๆจ้า แล้วแบบชีสก็ให้เยอะนะทุกคนดูสิ หอมมาก อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะทุกคน เข้ากันคนๆๆๆเสร็จแล้วหอมๆแล้วก็แค่ตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเราก็จะมีผักนะคะ ก็จะเป็นสลัดนะคะ ทุกคนเป็นไอไม่ใช่สลัดสิกะหล่ำสไลด์นะคะ ทุกคนแล้วก็ปูอัดนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าราเมงชีสยั่วๆมาแล้วจ้า นี่ค่ะทุกคนตะกี้เห็นใช่ไหมว่าเราใส่ไข่ขาวลงไปนี่ค่ะ เราจะเอาไข่แดงมาไว้ด้านบน ว้าว เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะทุกคน
น่ากินสุดๆเดี๋ยวเราไปกิน